สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ เรียกว่าดราม่าไม่หยุดเลยนะครับสำหรับเหล่าบรรดาแฟนๆของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เกี่ยวกับการที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะดึงตัว7เซียนนะครับ กลับมาเล่นทีมชาติอีกครั้ง งานนี้นะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ ฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามใช้ดาวรุ่งอายุ 20 ต้นๆ มาเล่นซีเกม ส่วนของไทยอายุ 28-29 แบบนี้ต่อไปไทยจะสู้ไม่ได้ เพราะดาวรุ่งไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าจะกลับมาจริงจัง กลับมาได้แค่2คนเท่านั้น ส่วนที่เหลือพักค่ะ ชุดนักกีฬาทีมชาติไทยรุ่นต่อไปใช้แขนกุดแล้วใช่ไหม เพราะบิ๋มกับเพียวก็บอกว่าชอบแขนกุดมากกว่าแขนยาวแกรนด์สปอร์ต นะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ บอกว่าก่อนโลกจะแตกขอให้ได้ดูผู้แนนเตยเพียวบีมบิ๋มเล่นเป็นตัวจริงเป็นบุญตาสักครั้งเถอะ พัก7เซียนก่อน please นักกีฬาทุกคนพร้อมเล่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้อง แต่ที่ไม่พร้อมคือกองเชียร์ตีกันไปตีกันมางงมาก เซียนมาแล้วได้แชมป์โอลิมปิกไหม ถ้าได้ก็มา ถ้าไม่ติด top four ก็ไม่ต้องมา ให้โอกาสนักกีฬารุ่นใหม่ๆ เขาได้ไปหาประสบการณ์บ้าง เซียนพอเถอะ แบบเนี้ยเมื่อไหร่จะได้พัฒนา ให้เซียนเป็นตำนานพอแล้ว อำลาก็อำลาไง นี่เสียดายแค่นุศราคนเดียว จีจีนะ งงที่ว่าอำลาก็อำลาไปเถอะ จะได้ปั้นรุ่นน้องให้ยืนได้ด้วยตนเอง แต่ขอนุศรากับ pleumjit ไว้ ฮัลโหลมือเซตบอลเร็วของเราคือพิการกันเหรอ ถึงยืนไม่ได้เอง พักก็พักให้หมด ไม่งั้นถ้ามาครบก็ด่าไม่ได้ ถ้ายังกราบกรานนุชหน่องให้มาอยู่ ถ้าขนาดซีเกมยังต้องใช้ชุดบีมบิ๋มเพียว ยกทีม ก็อย่าหวังว่าดาวรุ่งคนอื่นๆจะเกิดเพราะซีเกมคือขั้นแรกสุดแล้ว แต่ถ้าเอาดาวรุ่งมาลง 2-3 คนก็ถือว่าผ่าน ถ้าฉันเป็นรุ่นพี่ฉันจะไม่มา ไม่ใช่ห่วงรุ่นน้องนะ เงินทีมชาติมันไม่ได้เยอะ เก็บแรงไว้เล่นลีกอาชีพดีกว่า เหนื่อยน้อยกว่าด้วย งงกับ volleyball ของไทย ทำไมไม่กล้าเหมือนประเทศอื่น ปีนี้รายการเยอะแบ่งเป็น3ทีมยังได้ แล้วแบบเนี้ย เมื่อไหร่พวกดาวรุ่งจะมีประสบการณ์ นี่ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะครับ ยังมีคอมเมนต์อีกเยอะมากนะครับ ในกลุ่ม volleyball เยอะจริงๆนะครับผม ซึ่งเป็นความเห็นเกี่ยวกับการที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะดึงตัว7เซียนบางคนกลับเข้ามาเล่นทีมชาติอีกครั้งนะครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ